รายการฮวงจุ้ยเที่ยงวันเฉพาะกิจสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีค่ะ พบกันในทุกเวลาเที่ยงโดยประมาณนะคะ
ครับ
ซึ่งจะมีสาระและความรู้ทางฮวงจุ้ยทั้งเคหสถานฮวงจุ้ยในใจบนร่างกายหรือกระทั่งอาถรรพ์ทางฮวงจุ้ยตามสายวิชาที่อาจารย์หม่าสอนไว้นะแต่เราก็จะมาคุยถึงประสบการณ์ต่างๆ ที่เราติดตามท่านอาจารย์ไปวันนี้เจอกันเรื่องแรกเลยค่ะ
ครับ
เคหสถานต้องถามว่า เวลาเราไปตรวจฮวงจุ้ยแล้วเราเจอบ้าน ที่ บังเอิญมี โรงพยาบาล
ครับ
โรงเรียน
ครับ
สถานที่ราชการ
ครับ
สถานีตำรวจ
ครับ
หรืออะไรก็ตามเนี่ยอยู่ใกล้ๆ ไม่ว่าจะหน้า ซ้ายขวา มันมีผลในทางฮวงจุ้ยยังไงบ้างคะ
เราต้องมาดูว่า ทำเลในการ ที่เรามองเห็น สถานที่ต่างๆเนี่ย นะฮะ อยู่ทางฝั่งตรงข้ามไหม นะฮะหรือเป็นพื้นที่ที่เขาเรียกว่า ก่อนถึงบ้านเรา
ครับ
ประมาณนี้ เพราะว่าสถานที่ที่คุณตาโตกล่าวมาไม่ว่าจะเป็นสถานที่ราชการ
ค่ะ
โรงเรียน
อือฮึ
สนามกีฬา
สถานีตำรวจโรงพยาบาล
สถานีตำรวจโรงพยาบาลพวกนี้ ในทางฮวงจุ้ยเขาถือว่าให้พลังที่ ไม่เป็นหยางที่ดี
อืม
ค่ะ
ค่อนข้างไปทางเป็นสถานที่แบบพลังหยินซะมากกว่า
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นสถานที่ราชการ หรือ โรงเรียนเนี่ย เวลากลางวันเนี่ยมันก็จะมีแบบหยางเยอะ เพราะคนจำนวนมาก
ครับ
เด็กนักเรียน
ใช่
วิ่งเล่นอะไรส่งเสียงดัง แต่พอหลังบ่ายปุ๊บ มัน
เงียบ
เงียบสงบคือมันแบบกลับตาลปัตรอะนะฮะสถานที่ราชการก็เหมือนกันตอนกลางวันก็มีคนมาติดต่องานเยอะแยะมากมาย
อ่า
อืม
แต่พอหลัง4 โมงเย็น
กลับบ้าน
กลับบ้านหมดแล้วเงียบ
เงียบ
จากสว่างนี่เงียบครึบ แม้แต่ตลาดเองก็เหมือนกัน ก็เป็นอย่างนั้น
อ๋อใช่ตลาดด้วย
ตลาดด้วยก็เป็นเช่นนั้นบางทีตลาดเช้าคึกคัก
ค่ะ
แต่พอสายๆปุ๊บเงียบหมดแล้ว
ใช่
จนถึงเย็นก็ต้องมาอีกทีก็กลางคืนแล้วอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
เพราะนั้นมันเป็นภาวะที่เรียกว่าพลังหยางกับพลังหยินเนี่ยแบบมันพลิกกันแบบ กระทันหัน นะฮะ
กลับแบบตั้งตัวไม่ทันอ่ะ
แล้วมันเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่กว่าบ้านเรา
ค่ะค่ะ
เพราะนั้นมันก็เลยมีผลกระทบมาถึงบ้านเราได้โดยง่าย
อืม
อืม
ส่วนในกรณีที่แบบเป็นสถานีตำรวจพวกนี้ นะฮะสถานีตำรวจหรือแบบเป็นค่ายทหารเนี่ย โดยส่วนใหญ่ตรงนี้ท่านอาจารย์ถือว่าเนี่ยเป็นสถานที่แบบสะสมพลังหยินมากกว่า เพราะส่วนใหญ่สถานพวกนี้เนี่ย มันมีพื้นที่ที่ขนาดใหญ่โต
อือฮึ
ใหญ่โตมาก
ค่ะ
ถ้าเทียบกับบ้านเรา แล้วส่วนใหญ่เขามีระเบียบแบบว่าห้ามคนเข้าห้ามอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ แล้วยิ่งโดยเฉพาะที่แบบสถานที่แบบสถานีตำรวจเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่ามีห้องคุมขัง
อืม
ค่ายทหารก็มีห้องกักขัง
อืม
อันนี้ก็เรียกว่าเป็นพลังหยิน นะฮะโรงพยาบาล ก็เป็นสถานที่เจ็บป่วย
ใช่ครับ
คนปกติไม่เข้าไปอยู่ไง
อืม
แล้วคนเจ็บป่วยหมายถึงว่าเป็นคนที่ขาดพลังหยาง
อืม
ใช่ไหมโรงพยาบาลคือสถานที่ที่คนขาดพลังหยางเข้าไปอยู่ไงก็เพราะฉะนั้นมันก็สะสมพลังหยินไว้สูงมาก
อืม
เพราะฉะนั้นคือการที่เรา บ้านเรือนเราอยู่ตรงข้าม เนี่ยเหมือนกับว่าเราจะถูกพลังหยินเนี่ยครอบงำมากกว่าเพราะว่า บ้านโดยปกติหน้าบ้านต้องเป็นพลังหยางมากกว่าหยิน
ใช่
แต่คราวนี้ปรากฏว่า เรามาเจอสถานที่พวกนี้เหมือนกับเราถูกช่วงชิงพลังไปด้วยส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ
ใช่ไหมเนื่องจากสถานที่เขาใหญ่กว่าเรา
ใช่
ก็แย่งพลังเราไปแต่เวลาเขาปล่อยหยินมานี่หยินมัน
ใช่
cover คือมันครอบคลุม หน้าบ้านเราหมด มันก็เลยเป็นผลเสียหาย อย่างนี้
นี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายลุงบ้านบ้านเมืองอะ
ครับ
สถานที่อะไรที่กล่าวมาถึงตรงนี้ทั้งหมดน่ะ
ครับ
มีตั้งเยอะอะ
ใช่
ไม่ว่าสถานีตำรวจโรงเรียนวัดโรงพยาบาลคือมีอยู่กันไปในชุมชนน่ะ
อ่า ตลาดอะไรคลินิก ใช่
แล้วบ้านของ ลูกศิษย์เราหรือคนที่ดูอยู่อ่ะมันหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างน้อยๆเยอะมาก
ครับ เข้าใจ อ่ามีต้องมีแน่นอน
อ่า ค่ะ
อืม
งั้นมีคำถามมาเลยแล้วกันสงสัยให้ถามลุงก็คือพี่ ชนภพเอางี้แล้วกันหรือชนภพ
<laughs> ครับ
นะคะอ่านผิดต้องขออภัย
<laughs>
เขาบอกว่าสอบถามหน่อย
ครับ
บ้านฝั่งขวา คิดตามนะบ้านฝั่งขวา
อืม
ติดโรงพยาบาลครับ
ด้านฝั่งขวาน่าจะเป็นฝั่งเสือ
อ่า
อ่ะแสดงว่าบ้านเขามีโรงพยาบาลอยู่ฝั่งขวา
อ่า
หันหน้าออก
โอเค
อ่าโอเค
ทางขวา
อ่ะ
เอาแบบถ้าเรา ที่เราคาดกันนะ
ครับ
ค่ะ
ฝั่งขวาของบ้านคือฝั่งเสือนะ
ค่ะ
อ่า
คราวนี้เส้นทางมา ของพลังที่เราเคยคุยกันบ่อยๆพลังเนี่ยมาจากขวามาซ้ายเพราะนั้นพลังเนี่ยจะผ่านโรงพยาบาลก่อน
ใช่ ครับ
มาถึงเขา
ใช่
อ่า อันนี้มันก็จะเป็น เรียกว่าไง
โรงพยาบาล
พัดพาเอา
เข้าโรงพยาบาลก่อน
พลังใหม่ๆก็เข้าโรงพยาบาลก่อนเพราะสถานที่ใหญ่กว่า
ใช่
แล้วส่วนพลังที่มันจะออกมาผ่านหน้าบ้านเขา
มันก็จะเป็น
ก็จะเป็นพลัง
หยิน
หยิน
พลังที่เขาใช้เสร็จแล้ว
ของคนป่วยด้วย
อ่า
สะสมออกมาและบางทีก็มีพลังหยินของคนที่ ถึงคราว
อืม
อยู่ในห้องดับจิต ก็ผ่านมา
เพราะว่าผมคิดว่าเวลาขาออกอะนะเวลาคนเขาเอาศพออกอะไรเขาก็ต้องเป็นขาออกของโรงพยาบาลอยู่แล้ว
อืม ใช่ไงเนี่ยมัน มีหยินสองอย่างไงทางหยินจากความเจ็บปวดและหยินจาก
อืม
ห้องดับจิตมา
ใช่
แล้วมันก็ยังไงก็ต้องผ่านหน้าบ้านคุณทุกวัน
อ่า
อย่างน้อยคุณเนี่ยได้ยินเสียงรถหวอทุกวันแหละ
เออใช่
<laughs> ถูกไหม
ใช่
ฉุกเฉินฉุกเฉินฉุกเฉิน
คุณได้ยินทุกวันแหละเวลารถวิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ยคุณได้ยินทุกวันแน่นอน
อ่า เมื่อคุณได้ยิน
ใช่
คุณก็ได้รับพลังนั้นด้วย
ใช่
อืม
ถูกต้อง อันนี้เขาเรียกว่าเป็นทำเลชัยภูมิที่ อย่างที่คุณตาโตบอกบางทีมันเลือกไม่ได้ไง
ใช่
นะแล้วพอดีมันติดอย่างนี้เนี่ยโดยปกติเนี่ย การแก้ไข เท่าที่ผ่านมาของพวกเราท่านอาจารย์บอกให้ย้ายดีกว่า
ใช่เพราะว่ามันเป็นมวลที่ใหญ่
แล้วคุณเจอทุกวันไง
ครับ
มันหลีกเลี่ยงไม่ได้อ่ะ
อืม
บางที24 ชั่วโมงนะโรงพยาบาลเนี่ย
ใช่ เหมือนกับบ้านที่เราเคยไปเจอบ้านไหนนะที่ว่าตรงข้ามเมนวัดอ่ะ
อ๋อ อ่ะเจอหลายบ้านอยู่แต่ว่าอัน
อ่า
อ่า
เนี้ยประจันกันเลยอ่ะ
อ่า
อ่า
เห็นอะไรนะควัน
ปอง
ควันปล่องปล่อง
ปล่องเมน
ปองเมน
เมนแล้วก็ควันอ่ะ
อ่า
มันต้องมีการลงมาเออลอยลงมาเนี่ย
ควัน อ่า
ใช่
ทำให้เจ็บป่วยทุกวัน
มันคือว่า ยังไงก็ต้องมีการกระจัดกระจายของควัน
อืม
ไปรอบๆบริเวณ
คือถ้าไม่ยกเลิกเมนนั้นซะก็ต้องเอาตัวเอง
ออก
ออกไป
ออกไป
โอ้อันนี้แก้ยากแก้ยาก
อันนี้แก้ยากมาก
อืม
อ่า
ก็ได้คำตอบแล้วเนาะ
ครับ
ย้าย
ย้าย
ยากอันนี้จริงๆอืม
เป็นหนทางที่ดีที่สุด ครับ
แต่ถ้า จะย้ายหรืออะไรยังไงเชิญอาจารย์
อืม เชิญแจมไปตรวจ
อืม
ไปตรวจก่อนจะได้ไม่มีเสือปะจระเข้อันนี้ตอบได้เท่านี้จริงๆ
อ่า ใช่ครับใช่ครับ ครับ
ครับ
ค่ะ คำถามต่อมา คุณ ศิลป์โอ้โหชื่อ
<laughs>
อ่านซิศิลป์อะไร
ศิลคร
เออ
อ่า
นะ
หวังว่าจะเป็นชื่อนี้
หวังว่าจะเป็นชื่อนี้ เรียนถามค่ะ สงสัยจึงถามลุง หน้าร้านประจันโลงรถ หลังคาหน้าจั่ว
อืม
จะเป็นยังไง
หน้าร้านประจันลงรถ
และมีวิธีแก้ไขไงอ้าวคิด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 ตาม
หมายถึงว่า
ตอนนี้นึกภาพไม่ออก
อยู่ฝั่งตรงข้าม
หน้าร้านประจันโลงรถ
สมมุติ เขา
หน้าร้านอยู่ริมถนนไหม
เขามีร้านของเขาเองอยู่
อ่า
อาจจะเป็นฝั่งตรงข้ามถนน
อ่าอยู่ฝั่งตรงข้ามถนน
หรือฝั่งซอย
และเป็นโรงรถ
ลงรถกับ
ของอีกบ้านหนึ่ง
หน้าจัว
แล้วเป็นหน้าจัว
เออ
เป็นอะไรไหม
หน้าจั่วคืออย่างนี้ถูกต้องไหม
หน้าจั่วอย่างนั้น
อ่า
ก็หน้าจั่วเนี่ยจริงๆก็เป็น
ปกติ
ปกติคือ หลังคาที่ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
อ่า
แต่คือเขากังวลอะไร
อ๋อ
หรือเขาคิดว่ามันเป็นสามเหลี่ยม
เป็นไปได้ว่าอาจจะมองว่าเป็นรูปสามเหลี่ยม
ครับ
กลัวเป็นธาตุไฟ
อืม
อืม
ก็วิธีการแก้ง่ายๆปัญหานี้คืออย่างที่เคยบอกไปแล้วคือเราติด กระจก
ตามภูเขา
เออกระจกยันกระจกน้ำภูเขาแล้วก็กระจกนูน
อ่า
สะท้อนกลับแค่นั้นเอง
ใช่
คือนี้เราต้องประเมินตามจินตนาการที่เราคิดว่าบ้านมันเป็นอย่าง
ครับ แต่เราไม่เห็นภาพ
ใช่
นี้ใช่แต่ปกติคือมันพอมันไม่เห็นภาพแล้วบางทีมันนึกตามไม่ออกจริงๆ
ใช่
อืม
อ่า
ว่าทำไมคุณถึงมีความกังวลอย่างนี้
อันนี้เรามองแบบพื้นฐาน
ใช่
อือฮึ
คำว่าหน้าจั่วของพี่อ่ะผมไม่แน่ใจว่าคานมันเป็นลูกปืนใหญ่หรือเปล่ายิงมาที่พี่หรือเปล่าหรืออะไร
นะ
เออเพราะโดยปกติ
อืม
หน้าจั่วมันก็อยู่ของมันปกติดีถ้าเกิดเขาตีไม้ระแนงปิด
อ่า
แต่บางบ้าน มันมีแบบ
มันมีสันจั่ว
สันจั่วเลย
อ่า
อืม
สันจั่วพุ่งมาบ้านตรงข้ามเลย
ก็สันจั่วมาก็อย่างที่คุณแตงบอกเราก็ใช้ยันกระจกน้ำภูเขากระจกนูนต้านกลับไปแค่นั้นเอง
ใช่ ใช่ แต่ถ้าเกิดเป็นหน้าจั่วธรรมดาก็ติดกระจกหน้าภูเขา
อ่า
ใช่
ไปแล้วก็กระจกนูนแบบพี่นัทบอก
อืม
อ่าแค่
ค่ะ
เป็นเบื้องต้น
นั้นเองครับ
อ่ะ
เบื้องต้นแก้ได้
ตามนี้แล้วกันเนาะ
ใช่ใช่
ครับแก้ได้
ต่อมา ไม่ทราบว่า ทีมสามประสานทั้งสามท่าน ใส่เคล็ดอะไร อยู่ที่คอ
แค่อะไร
นี่ไง เนี่ย
เอออันนี้ไม่ใช่ obsidian นะครับไม่ใช่
<laughs>
ใส่เคล็ดอะไร
อ๋ออัญมณีต่างดาว
อ๋อ อ่าอันนี้นึกว่าแบบอาจารย์ให้ของขลังอะไร อ่า
อ๋อ
ลูกศิษย์เห็นแล้วอยากใส่บ้าง
อืม
อันนี้คือ เครื่องฟอกอากา
อันนี้คือฟอกอากาศครับ
ศ
เออ
อ่า
เป็นแบบพกติดตัวลุง
แบบแขวนติดตัว
ใช่
คือในช่วงสถานการณ์โควิดอย่างเงี้ยนอกจากเรามี
แมส
แล้วเราก็มี
เครื่องฟอกอากาศ
ช่วยอีกอย่างหนึ่งเ
อ่า
ค่ะ
พื่อความปลอดภัย
อ่า
อ่า
จะได้ สองสามชั้นหน่อย
ใช่
อยาก
นะครับ
ใช่
ได้บ้าง
อยากได้บ้าง
ก็คงต้องลองมาติดต่อที่รับบี้บ้านภูเขา
อ่า
อ่า
ลองถามเขาดู
ใช่
ครับ
ค่ะส่วนรายละเอียดเนี่ยเขาก็จะมี ระบุไว้ว่าเป็นประจุอีออนบวกอีออนลบอะไรอะไรค่อย
ครับ อ่า
อ่า
ข้อมูล
ว่ากัน
ครับ
เทคนิคเนี่ยต้องไปอ่านเอาเองเพราะว่า
<laughs>
บางทีเราพูดไปเดี๋ยวอาจจะผิดพลาดได้
ครับ
นะครับ
ค่ะก็เป็นว่าเราใส่เนี่ยมันก็จะทำให้บรรยากาศ
รอบตัว
รอบรอบเรา
เนี่ย
อ่า
รอบ
สะอาด
ใช่มันเหมือนพลังฮวงจุ้ยเหมือนกันนะ
อันนี้นี่
ๆใช่
อ่าอาจารย์บอกเราตัวเรามีพลังฮวงจุ้ยดีๆเนี่ยไปไหนมันก็จะดี
ค่ะ
ไอเนี่ยมันก็ตามตัวเราไป
ใช่
มันก็ช่วยขจัดสิ่งที่ไม่ดี
เขาเรียกเคลียร์พื้นที่
ใช่
ด้านหน้า
ใช่ใช่
ให้มันสะอาด
อืม
อืม
มีอีกคนนึง
ครับ
ถามเรื่องนี้
ครับ
อันนี้น่าจะเป็น รอบที่20ละ
<laughs>
เราต้องอดทน
ถามว่า
อุ๋มปริญญากรอยากให้ลุงนัท ทำตารางใส่เสื้อประจำวันด้วยค่ะเราเคยคุยเรื่องเสื้อ
โอ้ย
โอ้
เมื่อปี61แทบจะ3 เดือน แล้วเราก็เคยพูดเรื่องนี้ให้แตงพูด
อ่า
แล้วก็ลุงเคยพูดใน5 นาทีกับเคล็ดฮวงจุ้ย
ใช่ที่เคยพูด
แต่บางทีเขาตามดูไม่ทัน
จริงๆ
ให้เขาไปย้อนดูในนั้นได้ไหมแฟนคลับอะไรนะ
เออ อาจารย์หมาแฟนคลับสิครับ
YouTube ช่อง
เออ
เออ
อาจารย์หมาแฟนคลับลองพิมพ์ไปคำว่า5 นาทีกับเคล็ดฮวงจุ้ย
ใช่
มันจะมีเรื่องของเสื้อ
เสื้อสีเสื้อ ประจำวัน
ค่ะแต่ว่าวันไหนเดี๋ยวอารมณ์ดี
อารมณ์ดี
ลุงจะทำมาให้ใหม่
<laughs> ได้
ทำซ้ำๆคือวิชาเราเวียนมาเรื่อยๆเวียนมา
ได้ได้
อ่า
เรื่อยๆพูดซ้ำๆย้ำๆลูกศิษย์ก็ชอบ
จะได้จำแม่นๆ จะได้จำแม่นๆ
ซ้ำแค่ไหนก็ชอบเอาตามนี้แล้วกัน
ได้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 ครับ
จัดไปฝากเป็นการบ้าน
ได้ครับได้ครับ
แล้ววันนี้เรามาเสนอ เคล็ดนี้ค่ะลุง
อ๋อได้ได้ได้เอารูปเอารูปเอารูปโชว์
เดี๋ย วลุงอธิบาย เดี๋ยวตาโตจะเอารูปให้ FC ดูนะ
อืม ครับครับ
ครับ
ที่เห็นที่คุณตาโตโชว์รูปอยู่นะฮะ เขาเรียกว่ากระถางสมบัติ เป็นหนึ่งในสิ่งของเรียกโชคลาภ
อืม
จะมีรูปร่างขนาดเล็ก เหมาะในการเคลื่อนย้าย และสามารถตั้งวางไว้ในตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งเจริญรุ่งเรืองตำแหน่งทรัพย์ต่างๆในบ้านได้ ข้อสำคัญคือเมื่อเราเห็นรูปลักษณ์อย่างนี้แล้วเนี่ย คุณก็ต้องไปดูวัสดุที่ใช้ ต้องไม่เป็นวัสดุที่โปร่งแสง หรือกึ่งโปร่งแสง
อืม
เพื่อหลีกเลี่ยงพลังโชคลาภการเงินไม่ให้ไหลออก ไม่เลือกวัสดุที่สะท้อนแสงอย่างเป็นสแตนเลสเนี่ยเพราะว่า พลังโชคลาภเงินทองยังเข้ามาไม่ถึง มันก็ถูกสะท้อนกลับออกไปแล้ว อันนี้ก็เป็นความเสียหาย อันที่สามที่ต้องดูคือ เราต้องเลือกชิ้นที่ไม่มี ร่องรอยแตกร้าวบิ่นหรือมีรูรั่วเพราะจะทำให้ พลังโชคลาภที่เราจะใช้กระถางเนี่ยเสียหายไป
ค่ะ อ๋อ
ครับ
อืม
แล้วดูจากรูปร่างของกระถางนี่เหมือนกับแบบเป็นลายกุญแจ ล็อกใช่ไหม
ถ้าเป็นลักษณะแบบ จีนๆเลยนะ แบบที่เขาใช้กันเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
ภายนอกของกระถางสมบัติเนี่ยส่วนมักจะเป็น ลวดลายกุญแจจีน
อืม
กุญแจจีนเนี่ยจะเป็นลักษณะที่ว่าเรียกโชคลาภเข้ามาแล้วล็อกให้อยู่ไว้
อือฮึ
ไม่ให้หลุดรั่วไหลออกไป
อืม
ค่ะ
ครับ
งั้นก็ ใครสนใจ
เชิญได้
ที่
ล็อบบี้บ้านภูเขาแล้วก็ห้องเคล็ด
ห้องเคสอาจารย์หมา
อาจารย์มา
อาจารย์มาใ
อ่า
หรือ
inbox ไป
ช่
จริงๆเข้าไปในเพจก็ได้นะคุณแตง
สอบถาม ใช่
เขาจะมีรูปให้จะมีบอกขนาดมีอะไรให้
ใช่ ใช่
หรือทักเขาเข้าไปก็ได้
เออ ได้
ในข้อความบอกว่าวันนี้ดูรายการ
ใช่
อ่า
ฮวงจุ้ยเที่ยงวันเฉพาะกิจเห็นพูดถึงเรื่อง
ครับ กระถางสมบัติ
สมบัติ
เอออันเล็ก
อยาก
อืม
ได้
อยากได้เชิญครับ
อืม
ให้เขาแนะนำมา
ใช่
มีคำถามให้ถามลุงกระถางราชวงศ์ไหนครับ
โอ้โห
อ๋ออันนี้เขาไม่ได้ระบุ
คืองี้
ขอให้มีรูปทรง
เมื่อวาน คุณชัยไพศาลฟังตาโตนิดนึง
อืม
เมื่อวานตาโตก็คุย
อืม
ถึงเรื่องเวลาท่านอาจารย์มีเคล็ด
ครับ
มีอะไรมาให้ลูกศิษย์อย่างเงี้ย
ครับ
ทีมงานเคยถามอย่างนี้ไหมคำถามแบบนี้
<laughs>
เหมือนกรณีที่มีคนถามตะกรุด ยาคู
อืม
จ๋ามาคุณนี้
อ่าเดี๋ยวนี้
ครับ
7 เม็ดน่ะ
อ่า
อืม
เขาถามว่าเรียงเม็ดที่1เม็ดที่2เม็ดที่3ยังไงหรือเรียงจากบนลงล่างจากล่างลงบน
อ๋อ อ่าอ่า อ่าฮะ
อาโตก็เลยบอกว่าเนี่ยเป็นคำถามที่ทีมงานไม่เคยถามท่านอาจารย์
อ่าฮะใช่
เพราะว่าเราคิดว่านี่คือสิ่งที่ท่านอาจารย์อ่ะ คัดสรรมาให้แล้ว
กำหนดไว้แล้วตามหลักวิชา
กำหนดมาให้แล้ว ท่านอาจารย์ก็อาจจะเป็นคนออกแบบเองอย่าลืมนะ
อ่า อ่า
ว่าบางทีไม่ใช่ว่าไปเอาของจากราชวงศ์ไหน
อ่าฮะ
ท่านอาจารย์ออกแบบเองเคล็ดแทบทุกอย่างเพื่อที่จะ กำหนดสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้มีเคล็ดอย่างท่านอาจารย์
อืมอืม ใช่ใช่
ท่านอาจารย์กระทั่งมือจำได้ไหม
ดีไซน์ดีไซน์
อ่า
เป็นคนดีไซน์มา
มือผู้ประสำ
ท่านอาจารย์ก็เป็นคนดีไซน์เพื่อให้ลูกศิษย์ได้มาใช้
อ่า เคส 12ราศีก็ด้วยอ่า
ถูกแล้วท่านอาจารย์ก็ประจุพลัง
ครับ
เองทีนี้อย่างยาคูเนี่ยตาโตก็บอกว่าเหมือนกับ เวลาเราไปหาหมอแล้วหมอให้กินยาชุดน่ะ หมอก็ไม่ได้บอกว่าจะต้องกินอันนี้เม็ดที่1เม็ดที่2เม็ดที่3กินไปเลย7เม็ด อย่างนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้น
<laughs>
อย่าสงสัยเพราะทีมงานก็ตอบไม่ได้ รู้แต่ว่าท่านอาจารย์เป็นผู้ออกแบบปรมาจารย์เราเองเนี่ยคือหนึ่งเดียวใน
อ่า
อ่า
โลก
คืออย่างนี้ไอ้เคล็ดพวกเนี้ยส่วนใหญ่มันเหมือนกับเป็นเคล็ดเฉพาะเฉพาะ
อ่า
ใช่
แล้วอาจารย์บอกว่าอ่ะใช้สิ่งเนี้ยเห็นผล
ใช่ใช่
เราพออาจารย์บอกเห็นผลปุ๊บเราก็ใช้ตาม
ถูก
เราจะไม่เคยไปถามว่า ต้องยังไง มาจากไหนอย่างไรอะไรเงี้ย
คือต้องเข้าใจก่อนว่าเคสที่อาจารย์เอามาให้เนี่ยมันเหมือน
เออ
บางอย่างแต่ก่อนอาจารย์บอกให้ศิษย์ไปทำทีนี้ศิษย์บอกว่าทำไม่ได้
ถูก ถูกพิสูจน์ เออ เออ
อาจารย์ก็ต้องทำให้
เอออาจารย์อ่ะฉันก็ต้องทำให้ฉันก็ต้อง
หามาให้
โอ้
ประจุพลังให้
ใช่
ฉันก็ต้องเอามาให้
ค่ะ
อ่า
คือแทนที่คุณต้องไปแสวงหาเองเนี่ย
ใช่
อ่ะท่านอาจารย์ก็บอกว่าอ้าว ท่านอาจารย์ออกแบบให้เลย
เพราะว่ามันจะได้เป็น standard เป็นมาตรฐานเลย
อ่าได้เป็นมาตรฐานไป
อ่า
โอเคคุณชัยไพศาลบอกขอบคุณครับเข้าใจแล้ว
อ่า
คืออยากให้คิดอย่างนึงว่าอาจารย์คงไม่เอาของไม่ดีมาให้เราหรอกครับ
<laughs> แล้วทุกอย่างอาจารย์เนี่ยต้อง
เออ
อืม
ผ่านการทดลองและท่านใช้เองมาแล้วนะ
ถูก
ใช่
ใช่
เพราะว่าเคล็ดเหวินช่างต่างๆอัญมณีต่างๆท่านก็เห็นไหม ภายในบ้านท่านก็ตั้งให้เราเห็นอยู่
อือฮึ
ใช่ใช่
ค่ะ
เออ
อ่
อืม
วางให้เราเห็นอยู่
า อ่า
ครับ
เข้าใจกระจ่างชัดเจน
ครับ
ทีนี้ก็มาถึงเรื่องดีๆที่ลูกศิษย์นะ เม้นเข้ามาเป็นเรื่องที่ถูกใจ
อืม ใช่
ก็ต้องบอกคุณแตงเขา
ใช่ครับ
ครับผมอ่ะ จากพี่เอกสิทธิ์นะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้บริจาคเลือดให้คุณแม่ของท่านอาจารย์และหลังจากนั้นท่านอาจารย์มาก็ได้ถวายพระพุทธรูป เพื่อทำบุญให้คุณแม่ของท่านหลังจากวันนั้นผมฝันว่าผมได้อยู่ในพิธีถวายนี้ด้วย
อืม
ผมเลยคิดว่าท่านอาจารย์ได้เมตตาบุญกุศลครั้งนี้ให้กับศิษย์ครับขอบพระคุณท่านอาจารย์มากครับที่นึกถึงศิษย์ตลอด หลายๆครั้งถ้ามีเรื่องอะไรที่อยากให้อาจารย์ช่วย ผมก็นึกถึงท่านอาจารย์เสมอท่านอาจารย์ก็มาบอกในฝันตลอดครับ
อืม
อืม ก็
สาธุนะ
ฝากมาบอกครับ
คือคนเนี้ยคุณเอกสิทธิ์ระยับศรีใช่ไหม
โอ้โหสุดยอด
โอ้โหจำนามสกุลได้ด้วย
จำได้คุณด้วย
จำได้แทบหมดอันนี้เป็นลูกศิษย์คนหนึ่งที่
เออ แทบหมด
แบบว่า ต้องให้รางวัลตัวยงอ่ะ ทั้งทำฮวงจุ้ย
ครับ
ครับ
ทั้งตามดูรายการ
อืม
อาจารย์ให้ทำอะไร
ทำหมด
ไม่มีข้อแม้ไม่มีเงื่อนไข
อ่า
ทำตามไปเรื่อยๆทุกๆอย่าง
เป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จ
ครับ
ครับ
ค่ะ
เมื่อวานผมก็เพิ่งเจอ
เขามา
แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าโควิดหายหรือซาเขาจะเชิญไปตรวจซ้ำ
นี่
อืม
ติดตามฮวงจุ้ย
คอนโด
ใช่
อย่างสม่ำเสมออีกต่างหาก
เพราะเขาบอกว่าด้านหน้ามันมีตึกด้านหน้าแล้วเดี๋ยวต้องไปตรวจซ้ำอีกรอบหนึ่ง
อ๋อเหรอ
อ่าใช่ครับ
อืม
เนี่ย
อาจจะทิศมันเปลี่ยนเขาบอกทิศมันเปลี่ยน
ดีค่ะดีดีเนี่ยเป็นตัวอย่างของลูกศิษย์รายหนึ่งที่
อืม ใช่
เขาเรียกว่าอัปเดตในการทำฮวงจุ้ยตรวจสอบ
ตรวจสอบด้วยตัวเองก่อน
ค่ะ
ครับ
มีไหมคะ
มีอีกท่านหนึ่งนะครับพี่บาส เมื่อคืนผมฝันถึงทีมงานและอาจารย์ด้วยครับ
พี่บาส
ฝันว่าไปบ้านหลังหนึ่ง อาจารย์บอกให้ผมไปกวาดใบไม้แถวหน้าบ้าน ให้หมด
อืม
และอาจารย์ก็สอน ให้ทำแบบเนี้ยให้ฟาดตรงเนี้ย
อืม
แล้วอาจารย์ก็บอกให้ไปเอาต้นแว่นแก้วใต้ต้นมะยมมา
อืม
บอกมาแค่นี้
โอเค
อืม
เข้าใจ
อ่ะตามนั้น
อืม
ก็
ก็อย่างที่บอกแว่นแก้วมันก็แสดงถึงเงินทอง
อ๋อมันเป็นต้นไม้อาถรรพ์ที่เกี่ยว
ใช่
ใช่
กับความมั่งคั่งร่ำรวย
แต่
ใช่
ผมขอเสริมนิดนึง
อ่าฮะ
ที่บอกว่าจะให้ไปกวาดใบไม้เนี่ยก็สำคัญนะ
ยังไงคะยังไง
ยังไงอะพี่
เพราะว่าอย่าลืมว่า บ้านใดก็แล้วแต่ที่มีใบไม้ร่วงและเกลื่อนหน้าบ้านเนี่ย
อ่า
แล้วไม่มีใครกวาดบ้านเนี่ยอาจารย์ท่านถือว่าเป็นบ้านที่ไม่มีพลังหยางที่ถูกต้องนะ
เหมือนตาเตือนในฝันแล้วให้ไปกวาดหน้าบ้านนะ
อ่า คุณต้องแล้วเรื่องจริงบ้านคุณเป็นอย่างนั้นไหม <laughs> อยากรู้
เออ
อืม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 โอ
เพราะว่าส่วนใหญ่บ้านที่แบบมีใบไม้ร่วงแล้วไม่ใครกวาดเนี่ยส่วนใหญ่เป็นบ้านร้างไม่มีคนอยู่ไง
อ่า
อืม
เพราะหน้าบ้านถ้ามีใบไม้เนี่ยเอาง่ายๆพื้นที่ของท่านอาจารย์ที่เนี่ย ยังต้องกวาด
กวาด
ใบไม้ทุกวันเลย
ใช่
ใช่ใช่ใช่โอเค
นึกออกไหม ท่านอาจารย์จะไม่มีใบไม้แบบที่แบบร่วงหล่นเนี่ยเกลื่อนเต็มถนนไม่ได้นะ
อืม
อืม
เพราะมันเป็นอุปสรรคของการเคลื่อนตัวพลังเข้าบ้านด้วย
ครับ
สุดยอดของการแปลความงวดต่อ
เออ
อืม
ไปเลขอะไรดีคะ
ถอดรหัสถอดรหัส
ถอดรหัสมาทีนี้ก็มาถึงเรื่องฮวงจุ้ยในใจแห่งเต๋าหมวกดำฮวงจุ้ยของอาจารย์มา
แห่งเต๋าหมวกดำ อาจารย์มา
น่า ทุกครั้งที่เราเปิดหนังสือขึ้นมาดู
อืม
เราต้องได้รับความรู้อะไรบางอย่างเพิ่มขึ้น ไม่มากก็น้อย จริงไหมครับพี่นัทจริงไหมครับ
จบแล้วเหรอครับ อ่า
จบละจบละ
จบแล้วจบ
จบแล้ว
สั้นๆ
แล้วโอเค สั้น
แต่คม
แต่ผม มันก็ถูกของเขาอะ
ๆคม
เออ
อืม
แต่บางคนเปิดอย่างเดียว
เปิดอะไรอ่ะ
เปิดหนังสือ
เดี๋ยวนะ
คุณเปิดอะไร
เปิดหนังสือ
อ่า
แบบไม่ได้มีอะไรสิ
เออเปิดหนังสือแบบ เปิดนะ
แบบไม่มีอะไรไม่ได้อะไร จบ
จบ
แล้วถ้าเปิดอย่างมีอะไรอ่ะ
มันก็ค่อยๆเปิดทีละหน้าเปิดไปเรื่อยๆ
ก็อ่านด้วยโอ้ย
เออ
เหมือนการทำฮวงจุ้ย
ใช่ครับ
อย่างไร
เราต้อง ค่อยๆทำ ไปเรื่อยๆถ้าเกิดเรากำลังไม่พอเราก็เริ่มจากเล็กๆน้อยๆกวาดบ้านให้สะอาดเก็บของให้สะอาดกวาดใบไม้หน้าบ้านอะไรอย่างนี้
อืม อืม
นะครับ เช่นเดียวกัน คุณบอกสมัยนี้ ความรู้มันอยู่ในโซเชียล
อ่า
อย่างของเราอยู่ใน YouTube
อ่า
เสิร์ชเข้าไปเลยอาจารย์หมาแฟนคลับในนั้นอ่ะถ้าคุณดูตั้งแต่คลิปแรกดูแบบตั้งใจนะดูวันละคลิปก็ได้
อ่าฮะ อ่า
คุณต้องได้สักข้อหนึ่งอย่างน้อยๆอ่ะ จะบอกว่าไม่ได้เนี่ยแสดงว่าคุณไม่ได้ดูแล้วหรือคุณแค่ฟังผ่าน
อ๋อคุณปัดไปเรื่อยๆอ๋อ
หรือแบบใส่หูแล้วนอนหลับ มัน
คุณอาจมีที่ความรู้เท่าทีมงานเลยทีเดียว
อย่าบอกว่าเหมือนตอนเด็กเอาหนังสือมานอนแล้วความรู้มันจะไหลเข้า
อ๋อนี่เอามือถือหนุน
ซีบบอมอะไรเงี้ยเออ
ซิลิบัม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
<laughs>
เออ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 
เออ
เออ
มันต้องฟังด้วย
อ่า
จริงจังอ่ะจริงจัง
เออแต่ถ้าเกิดจะให้รู้เนี่ยมันต้องจดด้วย
อ่า
ค่ะ
เออ
โอเค
นะครับ
อืม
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 อ่ะวันนี้ลุงปิดท้ายให้หน่อยค่ะ
อยากจะบอกทุกคนว่า คลิปทุกคลิปที่คุณตาโตนำเสนอ ทุกๆตอนของทุกๆวันเนี่ย แฝงด้วยความรู้ทางฮวงจุ้ยที่ท่านอาจารย์ได้เป็นผู้กำหนด นะท่านอาจารย์ผู้กำหนดว่าควรจะพูดเรื่องนี้เรื่องนั้นอะไรเงี้ย
ครับ อืม
อืม
แม้แต่ฮวงจุ้ยรับอรุณก็เหมือนกัน
อืม
นะหรือคลิปที่คุณตาโตให้พวกเราดูท่านอาจารย์ตอนไปตรวจบ้านตรวจที่เนี่ย เป็นหนทางหนึ่งที่ท่านอาจารย์จะมอบความรู้ให้กับลูกศิษย์ที่ ไม่มีโอกาสมานั่งเรียนนึกออกไหม
ค่ะ
แต่คุณเนี่ยได้ประโยชน์เขาเรียกว่าเห็นไปพร้อมๆกับพวกเราแหละนะ
อือฮึ
ใช่ไหมเห็นพร้อมกับพวกทีมงานเพราะฉะนั้นฝากทุกท่าน ติดตามกันทุกๆวันทุกๆตอนอย่างต่อเนื่องนะครับและท่านก็จะประสบความสำเร็จได้โดยไม่ยากครับ
ค่ะ
ครับ
ก็พบกับเรา3คน3ประสานได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเที่ยงโดยประมาณ แล้วพบกันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ